ถ้าคุณกำลังอกหักจงทำสิ่งนี้ก่อนนอนครับ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนนอนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาทองคำอีกช่วงหนึ่งของมนุษย์นะครับ เพราะมันเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกเนี่ยกำลังเปิดออกมาเพื่อจะรับข่าวสาร จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะถูกทำงานในขณะที่เรากำลังผ่อนคลาย แล้วก่อนที่เราจะนอนเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตที่เรากำลังผ่อนคลายครับ แต่คนส่วนใหญ่เวลาอกหักเนี่ยแทนที่จะทำช่วงจังหวะเวลาชีวิตให้ดีที่สุดในครั้งสุดท้ายของวันเนี่ยหลายคนมักจะไปส่องเฟซแฟนเก่า ไปดูคลิปที่มันดราม่าไปดูข่าวลบๆต่างๆ แล้วหลายคนไม่ทราบว่าเรากำลังเสพสื่อเหล่านั้นเข้ามาใส่ในจิตใต้สำนึก และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเสพในเรื่องราวของแฟนเก่าไปเสพแต่เรื่องราววันเก่าๆต่างๆ คุณกำลังเอาสารเหล่านั้นใส่ในจิตใต้สำนึกครับ แล้วในขณะที่เราหลับจิตใต้สำนึกจะนำสารที่เราเสพนั้นไปประมวลผลเวลาเราตื่นขึ้นมาตอนเช้า คุณก็จะได้คิดเรื่องนั้นต่อครับ สังเกตไหมครับว่าคนที่อกหักก่อนนอนเนี่ยโอ้โหกว่าจะนอนหลับได้ว่ายากแล้ว แต่พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าสิ่งที่เราจะคิดเป็นเรื่องแรก คือเรื่องของแฟนเก่า เรื่องของอดีตที่ผ่านมา แล้วคุณจะอยู่ในวังวนความคิดนี้แล้วออกมาไม่ได้ครับแล้วในทุกๆวันที่เราทำงานระหว่างวันเราดำเนินชีวิต เราก็มักเจอเรื่องราวเหล่านี้หลอกหลอนเวียนวนอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วพอก่อนจะนอนหลายคนก็ยังอยู่วังวนเดิมครับ นั่นก็คือไปเสพเรื่องของแฟนเก่า พอตื่นเช้าคุณก็คิดแต่เรื่องของแฟนเก่า พอระหว่างวันคุณก็อยู่กับเรื่องแฟนเก่า แล้วมันทำให้หลายๆคนเนี่ยสี่เดือนห้าเดือนออกมาไม่ได้ แล้วเวลาที่หลายๆคนก่อนนอนทำแบบนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าบางบางคู่เนี่ยบล็อกกัน แล้วบางคนก็อุตส่าห์ไปสมัครอีกเฟซหนึ่งเพื่อเอาไปส่องให้ได้ เห็นไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ครูจะให้เทคนิคนั่นก็คือคุณจะต้องออกจากสนามความคิดนี้โดยด่วนที่สุด โดยการที่ก่อนนอนคุณต้องเปลี่ยนสารที่คุณจะเสพ เปลี่ยนสื่อที่จะเสพ สื่ออะไรครับ หนึ่ง อาจจะเป็นความรู้พัฒนาชีวิต หรือสองอาจจะอ่านหนังสือพัฒนาชีวิต หรือสามอาจจะฟังธรรมะ สี่อาจจะฟังหนังสือเสียงต่างๆ หรือห้าอาจจะอ่านเป้าหมายของตัวเองที่เราจะต้องตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ ฉันมีความฝันอยากจะใช้อะไรยิ่งใหญ่มากกว่านี้ต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามแต่ก่อนนอนคุณจะต้องเปลี่ยนสื่อที่เสพเพื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้าในวันพรุ่งนี้ คุณจะได้ไม่อยู่ในวังวนที่จะต้องหวนกลับมาคิดแต่เรื่องเก่าๆ อย่างน้อยๆ ถ้าวันนี้คุณฝืนตัวเองในการเปลี่ยนสื่อที่เสพก่อนนอน อย่างน้อยๆ ในวันพรุ่งนี้ที่เราตื่นขึ้นมา เราจะรู้สึกได้เลยครับว่าวันนี้รู้สึกโล่งจัง วันนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าเมื่อวานจัง อาจจะมีความสุขไม่เต็มร้อยครับ แต่เราอาจจะมีความสุขสักห้าสิบเต็มร้อย และเดี๋ยววันใหม่เราก็ค่อยๆทำพฤติกรรมเหล่านี้ พฤติกรรมเหล่านี้เราจะค่อยๆถอยออกมาจากห่วงความคิดที่มันเป็นวังวนลบๆได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งเทคนิคก่อนนอนสำหรับคนอกหักครับ